วันนี้เราจะมาสาธิตเรื่องน้ำท่วมแถวปทุมธานีกันว่าเกิดขึ้นจากอะไรนะ ตอนนี้เราจะมี จานอยู่หนึ่งใบ อันนี้เปรียบเหมือนกับเป็นตัวเมืองของอยุธยานะ สมมุติว่าเนี้ยอันนี้คือน้ำเหนือที่ไหลลงมาขังอยู่ในตัวเมืองอยุธยานะ เสร็จแล้ว ในนี้มีน้ำท่วมอยู่เต็มพื้นที่นะและนี่คือแนวคันกั้นน้ำซึ่งน้ำไม่สามารถจะออกไปได้สมมุติว่าถ้าพื้นที่น้ำเนี่ยตรงนี้ไหลลงไปในแม่น้ำหรือไหลไปตามคลองนะ แล้วก็เตรียมที่จะเข้าตัวเมืองปทุมแต่ว่าในเมืองปทุมเนี่ยมีตึกเยอะกว่านะสมมุติว่านี่คือตึก ต่างๆนะ เยอะกว่ามีนิคมนวนครมีอะไรต่างๆนานาแต่เราก็กลัวว่าในนวนครเนี่ยน้ำจะท่วมนะเพราะฉะนั้นเราก็เลยทำคันกั้นน้ำครอบไว้แต่ครอบไว้ไม่ได้ทั้งหมดก็อาจจะมีบางตึกบางอะไรอยู่ข้างนอกทีนี้สมมติว่าเกิดว่าไอ้น้ำก้อนเมื่อกี้เนี่ยที่มาจากอยุธยาเนี่ย จะไหลเข้าทั่วปทุมจะเกิดอะไรขึ้นดูนะ เห็นไหม น้ำจะล้นออกเพราะอะไรเพราะว่าพื้นที่เนี่ยเท่ากันเนี่ยจะไม่สามารถจุน้ำได้อีกแล้วนะนั่นหมายความว่ายิ่งเรากั้นน้ำไว้เยอะๆเท่าไหร่น้ำก็ยิ่งสูงขึ้นเท่านั้นถ้าเรายกคันกั้นน้ำออก น้ำก็จะเตี้ยลงทันทีนะและนี่คือปัญหาที่เกิดขึ้นนั่นหมายความว่าน้ำที่บ่ามาทางบกเนี่ยนะยิ่งบ่ามาเท่าไหร่ก็ตามแล้วเรายิ่งบล็อกน้ำไว้เท่าไหร่ก็ตามน้ำจะยิ่งสูงขึ้นเรื่อยๆเท่านั้นนะทีนี้เรามาดูกันว่าทำยังไงน้ำถึงจะ ไม่ท่วมนะเราก็ต้องลดปริมาณน้ำลงลองมาดูกันว่าสมมุติว่านี่เป็นน้ำที่อยุธยาซึ่งท่วมขังอยู่เราพยายามจะระบายน้ำก้อนนี้ลงเจ้าพระยาหรือตามคูคลองต่างๆนะ สมมตินี่คือเจ้าพระยาหรือคูคลองต่างๆเราใส่น้ำเข้ามาเสร็จปุ๊บนะน้ำรอไว้กำลังจะไหลเข้าเมืองปทุมธานีสมมตินี่คือเมืองปทุมธานีนะ อย่างที่บอกไปแล้วปทุมธานีมีตึกรามบ้านช่องมีโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆนะแล้วเราก็ กลัวว่าน้ำจะท่วมนิคมเราก็เลยทำคันกั้นน้ำ รอบนิคมไว้นะแต่ก็ไม่สามารถจะปกป้องเมืองได้ทั้งหมดถ้าเราเอาน้ำปริมาณนี้เนี่ย ไหลผ่านเมืองปทุมทั้งหมดแน่นอนว่าน้ำจะต้องล้นแบบกรณีเมื่อกี้เพราะฉะนั้นเราก็จำเป็นจะต้องระบายน้ำไปทางอื่นเสียก่อนจำนวนหนึ่งนะโดยคำนวณน้ำให้เหลือเพียงพอที่จะสามารถผ่านปทุมธานีได้นะแล้วเราค่อยปล่อยน้ำตรงนี้ผ่านปทุม นะก็จะเห็นได้ว่าน้ำก็จะไม่สูงเกินแนวระดับคันกั้นน้ำแล้วก็สามารถผ่านไปได้อย่างปลอดภัย การที่น้ำผ่านเข้าที่ตัวเมืองปทุมธานีเนี่ยหรือว่าจะผ่านกรุงเทพมหานครก็ตามเนี่ยน้ำเนี่ยจะถูกกีดขวางโดยตัวตึกนะหรือคันกั้นน้ำที่มีอยู่ยิ่งจะทำให้น้ำเนี่ยสูงขึ้นเรื่อยๆดังนั้นการที่จะแก้ปัญหาเรื่องนี้จะต้องผันน้ำไปทางอื่น ประกอบกันเพื่อจะไม่ได้ให้น้ำทั้งหมดวิ่งผ่านปทุมธานีและกรุงเทพแต่เพียงช่องทางเดียว ทีนี้ ตอนนี้เนี่ยแม่น้ำต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นท่าจีนเจ้าพระยาบางปะกงเนี่ยอาจจะรับปริมาณน้ำเนี่ยเต็มที่แล้ว เรายังต้องการคลองเพิ่มครับ คลองที่ว่าเนี่ยอาจจะเป็นคลองที่มีหน้าตัดสัก 250 เมตรนะครับคูณด้วยความลึกประมาณ 15 เมตร นั่นก็หมายความว่าเราจะมีคลองที่มี พื้นที่หน้าตัดอยู่ 3,750 ตารางเมตรนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าคลองนี้เนี่ยสามารถลำเลียงน้ำได้ที่ความเร็ว 1 เมตรต่อวินาที นั่นหมายความว่าจะมีน้ำวิ่งผ่านคลองนี้อยู่ที่ 3,750 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที เป็นปริมาณที่ใกล้เคียงกันกับแม่น้ำเจ้าพระยาลำเลียงน้ำลงอ่าวไทยในเวลานี้ คลองนี้ควรจะอยู่ตรงไหน คลองนี้อาจจะอยู่ฝั่งตะวันออกหรือฝั่งตะวันตกของพื้นที่กรุงเทพมหานครแล้วแต่นะครับ เพื่อจะลำเลียงน้ำจากอยุธยาจากนครสวรรค์ออกอ่าวไทยให้เร็วที่สุด โดยคลองนี้เนี่ย เราจะสามารถสร้างขึ้นมาได้ในระยะเวลาอันพริบตาได้ยังไงนะครับ ก็คงต้องใช้ระเบิดนะครับ ถ้าระเบิดตามแนวนะครับให้ได้พื้นที่อย่างที่บอกนะครับหน้ากว้าง 250 ลึก 15 เมตรนะครับ ตลอดเส้นทางเนี่ยยาวลงอ่าวไทยนะเราจะสามารถระบายน้ำได้ทัน เพราะฉะนั้นที่ประเมินไว้ว่าจะใช้ เจ้าพระยา ไขน้ำจากอยุธยากับนครสวรรค์ลงอ่าวไทยในเวลาประมาณ 20 วัน หรือว่า 30 วันก็ตามเนี่ยมันก็จะลดเวลาลงมาเหลือประมาณแค่10 วัน หรือเหลือเวลาสักประมาณ 15 วันนะเร็วขึ้นพี่น้องบอบช้ำน้อยลงนะครับ ตรงนี้น่าจะเป็นทางออกที่ดี